กระทรวงสาธารณสุขเขาก็มีข้อแนะนำครับท่านผู้ชมครับ ในการดูแลจิตใจตนเอง เมื่อเสพข่าวเมื่อเห็นข่าว เห็นภาพความรุนแรงครับท่านผู้ชมครับ ก็บอกว่าหลีกเลี่ยงการรับข่าวที่มากจนเกินไป ยิ่งรับข่าวมาก บางคนก็เครียดบอกว่าเพราะฉะนั้นอาจจะพักบ้าง และหยุดส่งต่อภาพความรุนแรง ภาพผู้เสียชีวิต ภาพเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยนะครับ อย่าไปส่งต่อ อย่าไปแชร์ในโลกออนไลน์ ญาติผู้เสียชีวิตที่เขาเสียใจอยู่แล้ว จะยิ่งเสียใจมากขึ้นไปอีก และสิ่งสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับจริง ๆ แล้วเนี่ยนะการที่เราเอาภาพผู้เสียชีวิต ภาพคนตายเนี่ยไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์เนี่ยแล้วก็แล้วแต่ผิดกฎหมายนะไปแชร์ไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยญาติคนเสียชีวิตเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ฟ้องร้องได้ เพราะเป็นการทำให้เขาอับอาย ให้ความสำคัญกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น และเขาบอกว่าต้องแบ่งปันความรู้สึก อาจจะระบายพูดคุยกับคนรอบข้างบ้าง ยิ่งเครียดมากเนี่ยนะท่านผู้ชมครับเขาบอกว่ามันมีโรคโรคหนึ่งนะเขาเรียกว่าโรคเครียดภายหลังภยันตราย PTSD เกิดกับคนที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์ร้ายๆ จะมีอาการเครียดตามมาครับท่านผู้ชมครับ PTSD เนี่ยจะเกิดกับคนที่ไปอยู่ในสถานการณ์ภัยพิบัติ อย่างตอนเนี้ยบางคนครับต้องมานั่งดูน้ำท่วมบ้านตัวเองถึงหลังคาเงี้ยแล้วก็นั่งมองอยู่ทั้งวันเนี่ยเครียดนะ <laughs> เครียดพอเห็นบ้านตัวเองที่โอ้โหปลูกมาอย่างดีข้างในเฟอร์นิเจอร์เยอะแยะเจอภัยพิบัติเครียด คนที่อยู่ในภาวะสงครามเกิดเหตุจราจรต่างๆ คนที่ผ่านเหตุการณ์ที่ไปเจอเหตุการณ์ที่เขาฆาตกรรมเงี้ยอย่างล่าสุดเมื่อวานเนี้ยคุณครูหรือญาติพี่น้องของผู้สูญเสียเนี่ยก็จะรู้สึกเครียดอยู่ในเหตุการณ์ปล้น คนที่ถูกข่มขืนเงี้ยคนเหล่านี้พอผ่านเหตุการณ์มาแล้ว จะมีอาการเครียดสะสมตามมา หลังเกิดเหตุการณ์ร้ายๆครับท่านผู้ชมครับ ระยะแรกมันจะมีระยะเรียกว่าเครียดเฉียบพลันเลย หลังจากนั้นพอผ่านไปสักเดือนหนึ่งก็จะเป็นระยะที่ 2 บางคนจะเห็นภาพเหตุการณ์นั้นผุดซ้ำขึ้นมาเรื่อยๆ นั่งๆอยู่ก็มีภาพเหตุการณ์ แล้วก็หลีกเลี่ยงเหตุการณ์บางคนอาจจะเดินไปผ่านมุมตึก ถูกคนแอบเอามีดจี้ชิงทรัพย์ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นก็หลีกเลี่ยงที่จะเดินไปแถบมุมตึกอะไรกลัว และมีอาการ flashback กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เดิมๆซ้ำอีก กลัวไม่กล้าทำอะไร และสุดท้ายอารมณ์ก็จะเปลี่ยน บางคนอาจจะเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวหรือกลายเป็นคนขี้โมโห บางคนไม่มีทางออกนะครับ หาวิธีแก้ไขด้วยการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้ แต่อย่าไปยึดติดกับมันทำจิตบำบัดฝึกผ่อนคลายนะครับ ว่าเหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว ต้องทำจิตใจ อาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิ หลายคนในเวลาเกิดเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยนะก็มักจะแบบมาทำจิตฝึกจิตนั่งสมาธิ หรือทำกลุ่มบำบัด หรือสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าก็รับประทานยาตามที่แพทย์สั่งเครียดมากๆก็จะมียาคลายเครียดนะส่วนใหญ่ยาคลายเครียดทานไปก็นอนแต่ต้องเป็นยาที่แพทย์สั่งนะท่านผู้ชมครับ นี่คือแนวทางนะฮะรับมือกับอาการเครียดหลังเกิดเหตุการณ์ร้ายๆการดูแลเด็กหลังจากเกิดเหตุการณ์ร้ายๆหลังจากมีข่าวแบบนี้นะครับอย่างแรกเขาบอกว่า ถ้าเด็กนะที่ผ่านเหตุการณ์มาอยากจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ให้เขาเล่า แต่ถ้าเขาไม่อยากเล่าไม่อยากพูดถึงก็อย่าไปบังคับ ให้เด็กอยู่กับผู้ปกครองที่เขาคิดว่าอยู่แล้วเขาอุ่นใจอยู่แล้วปลอดภัย ลดการดูสื่อ และกระตุ้นให้เด็กๆมีส่วนร่วม สิ่งสำคัญครับกรมสุขภาพจิตบอกว่าถ้าสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็ก ถ้ายังเครียดแล้วแก้เครียดไม่ได้เนี่ยนะครับมีสายด่วนสุขภาพจิตครับ 1323 ย้ำนะครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าที่จะโทรไปปรึกษานะครับสายด่วนสุขภาพจิต เพราะมักจะไปตีความว่าคนที่โทรไปแสดงว่าเป็นโรคจิตไม่ใช่นะท่านผู้ชมครับเครียดแต่เครียดมากเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนเนี่ยพัฒนากลายเป็นโรคจิตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโทรไปนี่แหละปรึกษาเพื่อจะได้ไม่เป็นโรคจิตไม่ใช่ว่าคนที่ไปโทรเนี่ยจะเป็นโรคจิตไม่ใช่ถ้าเครียดจริงๆเขามีสายด่วน 1323 และ 24 ชั่วโมงเลยครับให้บริการหรือจะรับปรึกษาออนไลน์ก็ได้เป็นเพจของกรมสุขภาพจิตนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ